สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกับผมกมลเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเมื่อวานนี้นะครับนะ ก็รับกันไปเต็มๆนะครับใครที่ติดตามช่องของ อ่าของผมนะครับนะในช่องของ อ่าผมกมลนะครับนะออกไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับศูนย์ นะ นะเนี่ยเขียนให้ดูแล้วนะครับเนี่ย ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์สามเก้านะครับ ผลงานที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็ นะในกลุ่ม วี ไอ พี ก็รับกันไปเต็มๆผมบอกแล้วว่าเลขชนมันไม่มานะครับ มันมาสามเก้านะครับเมื่อวานนี้มาสามเก้านะนะครับ สูตรนี้รับกันเต็มๆนะครับชัยโยโหหิวกันเลยนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับนะ แสดงความยินดีกับท่านที่ โชคดีกับเลขสามเก้าของสูตรของกมลนะครับ เอาสูตรเดิมนะครับ จัดไปเหมือนเดิมนะครับอ่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามเก้านะครับ ใครพอที่จะรู้วิธีคิดและก็คิดเองเลยนะครับ นะสำหรับสมาชิกหรือ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ลอง ฟังดูนะครับตำแหน่งที่นำมาคิดก็เหมือนเดิมครับตำแหน่งหลักแสนกับตำแหน่งหลักหน่วยนะ สองตำแหน่งนี้นะครับเอาเขียนเลยเอาศูนย์นะครับ อ่า แล้วก็ เก้านะครับอ่า แล้วก็ เอามาบวกกันนะครับเอามาบวกกันนะเอามาบวกนะครับนะ หลังจากนั้นเลขสามตัวนี้คือเลขคงที่นะครับนะเลขสามคือเลขคงที่ นะครับ เลขสามคือเลขคงที่นะครับที่เรามาทำตามสูตรนะ เอาบวกกันไปเลยครับอ้าวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะทีเนี้ยศูนย์บวกเก้าได้เท่าไหร่ครับ อ้าวได้เก้าเนาะ เอาคูณสามตัวนี้เข้าไปครับนะครับสามเก้ายี่สิบเจ็ด อ่ะได้เลขยี่สิบเจ็ดนั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ ทีนี้ถอดเลขนะครับถอดเอาตัวเดียวนะครับถอดเอาเจ็ดมานะครับนะ ถอดเอาเจ็ดมานะครับแล้วก็เพิ่มเป็นแปด เป็นเก้านะครับ แล้วก็ลดลงมาอีกแต้มหนึ่งนะครับจะได้เลขทั้งหมดนะครับสูตรนี้ นะ สี่ตัวนะครับสี่ตัวนะ อ่ะ เลข สูตรนี้ได้แล้วสี่ตัวนะครับนะสี่ตัวนะ ใส่สีเข้าไปหน่อย แต้มสี ตีไข่นะครับ นะ อ่ะ สี่ตัวนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะสูตรที่จะมองข้ามไม่ได้อีกสูตรหนึ่งนะครับนะเราก็อย่าไปทิ้งเขาเลยนะครับ อ่ะเราอย่าไปทิ้งเขาเลยนะ ผมใช้คำว่าพิเศษนะครับ พิเศษนะ นะ พิเศษก็ ลักษณะเดิมนะครับเพียงแต่เปลี่ยนตำแหน่งนะศูนย์กับเก้ากับสามมาครับศูนย์นะครับ กับเก้านะครับ แล้วก็เอาสามมานะครับ อ่าสามมาทีนี้นะครับ นะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับอ่าเปลี่ยนตำแหน่งตัวนี้นะมามาคูณนะครับ อ่า ส่วนข้างหน้าข้างหน้าก็มาบวกนะ เปลี่ยนตำแหน่งกันนะครับ นะ เอาบวกกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับเอาได้เท่าไหร่นะครับได้เท่ากับนะ เอาเท่ากับมานี่ สามเก้า นะครับ สามเก้า ยี่สิบเจ็ดครับท่านนะ สาม เอาว่าจะเขียนเลขสองจะไปเอาเลขเจ็ดก่อนได้ไงอ่ะสอง อ่ะ โอ้มือนี่เร็วจังนะ นะ สามเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะบวกศูนย์ ก็ได้ยี่สิบเจ็ดอีกนะครับปรากฏว่าเลขมันก็ ตัวเดียวกันเลยนะ นะ ทีนี้ทำยังไงครับ ปรับเจ็ดนะครับนะเอาเจ็ดมาเขียนนี่นะครับ นะ เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งเป็นแปดอ้าวได้อีกแล้วนะครับ อ่ะ ได้อีกแล้วนะครับคือสูตรพิเศษนะครับ อ่ะอันนี้คือพิเศษนะ นะครับ พิเศษได้เจ็ดกับแปดนะ นะครับ นะ เจ็ดกับแปดนะครับอ้าวมันจะชนกันตัวไหนเนาะมันจะชนกันเจ็ดกับแปด อ่ะ เจ็ดกับแปดมันก็ชนแล้วเนาะเพราะมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเนาะอ่ะ ว่าไปตามสูตรนะท่านผู้ชมนะครับอ้าวสูตรนี้จบนะครับนะมาดูสูตรต่อไปนะนะ มาดูสูตรต่อไปนะครับ อ้าวนี่คือสำคัญมาก นะ ยิ่งใหญ่มโหฬารสูตรนี้ไม่มีใครทำนะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรนี้นะ เอาเขียนลงไปครับศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์สามเก้านะครับ สูตรนี้ใช้วิธีบวกนะครับนะ เอาบวกกันทุกตัวครับท่านผู้ชมครับบวกกันทุกตัวนะนะ บวกกันทั้งหกตัวนี้นะครับบวกกันแล้วนะครับใครบวกได้บวกเลยนะครับเท่ากับนะ ผมให้คำตอบเลยนะผลลัพธ์ก็คือยี่สิบหกนะครับอ่ะยี่สิบหกนะ อ่ะผลลัพธ์คือยี่สิบหกนะครับ อ่ะได้เลขยี่สิบหกแล้วนะครับ ไปที่โทรศัพท์ยี่ห้อ Redmi เท่านั้นนะครับยี่ห้ออื่นไม่ตรงนะครับอ่ะกดที่ แอล จี นะครับ อ่ะเข้าที่โหมดเครื่องคิดเลขนะครับ แอล จี แล้วก็ตามด้วยสองหกครับคำตอบก็คือคำตอบก็คือ อยู่ไหนเนาะคำตอบทีนี้ <laughs> แคปไปเครื่องไหนก็ไม่รู้นะ นะน่าจะแคปไปที่เครื่องอื่นแล้วนะ นะเอาจำจำคำสุดท้ายกันแล้วกันนะอ่ะจำคำสุดท้ายกันแล้วกัน อ่า ผมก็ลงไปในเฟซให้ชมเลยแหละเมื่อกี้นี่ใครอยากดูก็ดูในเฟซนะครับ ใครอยากดูก็ดูนะครับเอาผมจะเอาเฉพาะตัวสุดท้ายนะ อ่าได้เท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับอ่าได้เท่าไหร่ก็ช่างมันนะ อ่าได้เท่าไหร่ช่างมันนะครับเอาได้เท่าไหร่ช่างมันดูตัวสุดท้ายนะครับก็คือเลขห้านะครับนะ นะ นะตัวสุดท้ายสุดเลยนะครับคือเลขห้านะนะครับ นะเราได้เลขห้าแล้วนะครับนะ หลังจากนั้นผมจะเอาเลขห้าตัวนี้นะครับดึงมานี่นะครับแล้วก็ เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งนะครับนะ เป็นเลขสองตัวนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเลขสองตัวนะครับนะเป็นเลขสองตัวนะครับ อ่ะได้อีกแล้วนะครับสูตรสีเหลืองนะครับ อ่ะ สูตรสีเหลืองได้มาอีกแล้วนะครับอ่าสีเหลืองนะ นะครับ นี่คือสูตรสีเหลืองนะครับนะไปกดเองนะครับ แอล จี สองหก ได้เท่าไหร่นะครับ ผมลืมจดไว้นะครับผมลืมจดไว้นะเดี๋ยวแคปไปในเครื่องที่ ไลฟ์ไลฟ์อยู่นี่นะครับที่ทำคลิปอยู่นี่ก็เลย อ่ะหรืออยากจะเข้าไปดูที่ อ่าเฟซบุ๊กก็ได้ลงไปให้แล้วนะครับ ทำให้แล้วแต่ลงท้ายจำได้ว่าเลขห้านะครับ นะ จำได้ว่าเลขห้านะครับเอาตัวสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ เอามาดูที่พิเศษอีกรอบนะครับพิเศษนะครับพิเศษนะ พิเศษก็เอาเลขตัวนี้แหละครับอ่าสองหกตัวนี้นะเนี่ยสองหกตัวนี้นะครับ สองหกตัวนี้นะครับสองหกตัวนี้นะสองหกตัวนี้หรือสองหกตัวนี้แหละตัวเดียวกันนี่แหละ โยงให้ดูหน่อยก็ก็ดีนะอ่ะตัวเดียวกันนะ นะ หลังจากนั้นนะครับก็จะเอาสองตัวนี้บวกกันนะครับได้เท่ากับนะเลขแปดนะครับ พอได้เลขแปดแล้วนะครับผมก็จะ บวก บวกวกไปวนมานี่แหละเอา แปดมาบวกสองได้เท่ากับเลขเท่ากับเลขสิบคือศูนย์นะครับนะ นะ อ่ะแปดมาบวกหกก็ได้เท่ากับอ่ะสิบสี่ก็จะเอาเลขตัวเดียวก็คือสี่นะครับ เอา สูตรพิเศษได้มาอีกแล้วสองตัวนะครับอ่ะได้มาอีกแล้วสองตัว อันนี้ให้เป็นสี หวานแหววนะครับนะ อ่ะชมพูหวานแหววนะครับ ได้สูตรแล้วนะครับทีนี้ผมจะจับนะท่านผู้ชมนะ อาจจะจับชุดให้นะครับอ่ะจับชุดให้เหมือน ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับอ่ะสูตรนี้นะครับโชคดีกันไปสองสามงวดแล้วนะนะครับ เอา เอาเหลืองก่อนนะครับเอาสีเหลืองนะครับอ่าจับชุดเหลืองก่อนนะครับชุดเหลืองนะครับ เอาห้ากับหกขึ้นก่อนเด้อห้า นะนี่ห้านี่ชี้ผิด <laughs> ห้ากับหกนะครับชุดเหลืองนะ เอาห้าอะไรห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะ เอาเขียน ดู balance ไหมอ่ะห้าหก นะครับ นะ ห้าเจ็ด ดูกล้องหน่อยกลัวไม่ balance นะครับอ่ะ ห้าแปดอ่ะ ห้าเก้าโอเคนะ จับห้านะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า อ่ะมาดูตัวที่สองนะครับจับหกนะครับ หก หกนะครับ หกเจ็ด หกแปดหกเก้าอ้าว อ้าวชุดเหลืองจับให้แล้วนะครับชุดเหลืองคือจับให้แล้วนะอ้าว เด่นตัวไหนนะครับเอาเด่นตัวไหนนะครับมันก็เด่นนี่แหละนี่เจ็ดกับแปดนะครับนะ อ้าวเจ็ดกับแปดนะครับเอาเด่นที่เจ็ดที่แปดนะอ่า เพราะอะไรเพราะมันชนมันชนนะ มันชนกันนะ นะใครจะไปกันเจ็ดเจ็ดแปดแปดก็กันได้นะครับหรือจะหกหกโอ้เป็นไปได้นะทับเบิลนะ นะ อ่ะทับเบิลก็จะเป็นหกหกนะครับหกหกนะมันชนเจ็ดเจ็ดแปดแปดอ่ะมันเยอะนะครับเอาแค่นี้เนาะ อ่ะพูดไปก็เยอะเอามาดูพิเศษนะครับอันนี้ชุดเหลืองนะ อ่ะชุดเหลืองนะท่านผู้ชมนะแยกแยะนะครับอันนี้ชุดเหลืองนะครับ อ่าสีเหลืองนะครับอ่าสีเหลืองนะเอาตัวเน้นนะครับอ่า อ่า นี่สี่ตัวนี้นะครับ อ่า อ่ามาดูพิเศษนะครับมาดูพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับอ่ามาดูพิเศษนะครับอ่า อ่าเป็นหมวดเป็นหมวดไปเลยนะครับอ่าหมวดนี้นะครับ อ่าหมวดนี้พิเศษนะครับ พิเศษ นะ ก็จับนี่ครับศูนย์เจ็ดนะครับอ่าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์แปดนะครับ นะ สี่เจ็ดสี่แปดนะครับ นะ อันนี้คือพิเศษนะครับ อ่ะเดี๋ยวมันจะเป็น มันจะเป็นสองชุดก็แล้วกันนะอ่ะเขียนชุดหนึ่งก็แล้วกันนี่เขียนชุดสองก็แล้วกันนะ ชุดหนึ่งชุดสองนะ อ่ะ อ่ะ ลองดูครับ ลองดูนะ อ่า ชุดพิเศษเนี่ยก็ใส่สีตีไข่ให้หน่อยนะครับ อ่ะ หวานแหววนะ อ่ะ ใครชอบชุดนี้จัดนะครับ แต่ผมจะให้น้ำหนักที่ชุดเหลืองนะ ชุดนี้คือเป็นชุดที่เรา อ่า ทำขึ้นมาเพื่อสำรองนะครับ เป็นชุดพิเศษนะ นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามก็พอจะรู้นะครับ นะ อ่ะ ใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะ นะ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับ นะ นี่คือไปไปดูเองนะ แอล จี ยี่สิบหก นะครับ นะ ผมจำไม่ได้ ผมลืมจดนะ ผมลืมจด ผมลืมจดไว้นะครับ แต่ตัวท้ายจำได้ว่าลงท้ายด้วยเลขห้านะครับ อ่ะ ห้านะ แล้วก็มาเพิ่มเป็นห้าและหกนะครับ ก็จับสีเหลืองจับสีเหลืองนะครับ หวานแหววก็จับหวานแหววนะ เน้นชุดเหลืองนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ รับชมอย่างมีสตินะครับ นี่คือ เป็นวิธีคิดและแนวทางของ ลาวนะครับ เขียนไว้ตรงไหนอีกว่าลาว จะได้ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะ ลาวนะครับ ลาวนะ ลาว ลาวพัดนะครับ วันที่ ที่สองกุมภาเนาะ เดือนสองนะครับ ปีหกเก้าเนาะ อ่ะ โอเคนะ โอเคนะครับ อ่ะ อ่ะ จะได้อ่านเห็นนะครับ มองเห็นง่ายๆนะ มันคืออะไรของ งวดไหนนะ อ่ะ ของงวดนี้แหละนะ อ่านง่ายๆนะครับ มองแล้วก็เห็นเลยนะ อ่ะ อ่ะ มองแล้วเห็นเลยนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกคนนะครับ หมานๆเฮงๆปังๆเด้อ สวัสดีครับ